ไปอีกแล้วเลย
มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ แผ่นดินไหวแล้วครับ
เขาวิ่งลงล่างกันเลยเว้ย รอบนี้ไหวแรงเว้ย
แผ่นดินไหวครับผม
รอบนี้ไหวแรง
เอาละครับ ออกมาให้หมดแล้วครับ หน้าห้องฮะ
ไม่มัน ช่วงบ่ายนี่นะเพราะว่า
มันแมนบ่
รอบนี้ไหวแรงเออ
ออกมาทางนอกกันนะครับพี่น้อง <laughs> เอาใช่ล่ะ
นั่นแหละไปใช่หรอ
มันคือบอสัน
แผ่นดินไหว
เฮ้ย
โอ้โหเมีย
มันคือบอสันมันยานเขาบ่
โอ้ยมันคือการแจ้งเตือนไว้นะ
แจ้งเตือนบ่
แจ้งเตือนแจ้งเตือน
เดี๋ยวมันมาเรื่อยๆอ่ะ
บ่ปกติเตือนประมาณ2 วินมาน่ะแม่อันนี้ยิ่งเงียบอยู่
ไม่ได้นอนเลย
บางบ่ายเนี่ยบ่ทำพวกมันธรรมดาเรื่องบ่ายน่ะ บ่ายนี่บ่ายนี่มันบ่ายนี่มันมุนยานบ่ายมันแห้งได้บ่ายน่ะ
เนาะ
ยุงเสีย
เพราะว่า
บายอะไรจริง
มันเตือนแล้วว่าหันมาอยู่นี่
บอกว่ามันคือการแจ้งเตือนไว้ก่อนนะ
ใช่
เพราะว่าเมืองบ่ายนี่อีหลีแห้งอีหลีที่เมืองบ่ายน่ะ
ใช่ขนาดรถไฟยังตกรางมัน
แพงเนี่ยแพงเนี่ย ทำงานมาเลย
เอ้ามันคือบอสันได้คือได้ยืนทาโดนเลยได้ไหม FC แผ่นดินไว้ยืนทาโดนแล้วบอสันได้คือ
ใช่ โอ้โหนั่นเลย
บางบ่ายนี่แห้งน่ะ
เอายน ไข่จุ้งไข่จง
ไอ้ตันตอนที่สองที่สามที่สี่ กำลังหลับเลย
ไป เข้าห้อง
ไปแล้วมันไม่สั่นแล้วเราเข้าที่ มันสั่นมันสั่นก็แล้วเราพ่อกันไว้เนาะ